ที่ดีที่นะคะฟ้าดินและก็พลังงานขานรับในการรับรู้ความปรารถนานะคะที่มันเฮจี้เนี่ยชัดเจน คุณต้องชัดเจนในความที่คุณต้องการอะไร ถ้าคุณชัดเจนแบบเข้มข้นเดี๋ยวนะคะจะมีเหตุการณ์สถานการณ์มาเสิร์ฟคุณเอง คุณนะคะก็ขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจ เพราะคุณกับพลังงานไม่เคยแตกแยกกันนะคะพลังงานไม่เคยหนีจากคุณไปไหน เพียงแต่คุณจะเชื่อมหรือไม่เท่านั้นนะคะคุณปิดกั้นนะคะเขาก็ไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณก็ถือว่าคุณนะคะ มีสิทธิและมีเจตจำนงเสรี ไม่มีธรรมชาตินะคะใดๆนะมารบกวนในเรื่องราวการตัดสินใจที่คุณจะไม่เชื่อมโยงต่อธรรมชาติ คุณอยากจะเป็นผู้ที่นะคะ ตัดจากธรรมชาติคุณก็มีสิทธิ์ และถ้าเกิดคุณทุกข์เหนื่อยยากลำบากเอาก็คุณเลือกเองไง เลือกเอง นะคะไม่จะไปโทษใครอีกนะคะเพราะธรรมชาติเขา